ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ ฝรั่งเหมือนคนไทยตรงที่เขาชอบรับประทานไข่ในตอนเช้า แต่ต่างกันที่วิธีการทำ คนไทยชอบไข่เจียวไข่ตุ๋น แต่ฝรั่งชอบ scrambled eggs, boiled eggs และ omelets ทั้งสามคำนี้แปลว่าอะไรครับ scrambled eggs คือไข่คน โดยใช้ไข่ผสมนมสดกับเนย ทอดใส่จาน รับประทานกับขนมปังและอื่นๆตามที่ชอบ Boiled eggs คือไข่ต้ม มาจากกริยา to boil B O I L คือต้ม แต่ต้องเติม ed ที่ท้ายคำว่า boil ครับ เป็น boiled eggs boiled eggs ส่วน omelette คือไข่เจียวแบบฝรั่ง เป็นไข่ซึ่งมักจะมีไส้ เช่น หมูแฮม เนยแข็ง มะเขือเทศเป็นต้นนะครับ เจ้านายของคุณอาจจะต้องบอกวิธีทำอาหารจากไข่เหล่านี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมคงช่วยคุณไม่ได้แล้วครับ แต่อย่างน้อยขอให้ออกเสียงให้ถูกนะครับ คือ scrambled eggs scrambled eggs boiled eggs boiled eggs และ omelette ฟังแล้วก็ชักจะหิวนะครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ